เปิดตัวสถานะรักใหม่ ขุมทรัพย์ อั้ม พัชรา ซุ่มสานสัมพันธ์ตระกูลพันลอหลังตาดีเห็นบินลัดฟ้าเปิดตัวสถานะรักใหม่ ไร้ความเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลมีเดียไปนานกว่า 10 วันสำหรับซุปตาสาวสวย อั้ม พัชราภาชัยเชื้อแต่ล่าสุดสาว อั้มหิ้วกระเป๋าว่าไปโผล่ไกลถึงเมืองน้ำหอมประเทศฝรั่งเศส นั่นเองเพื่อร่วมฉลองวันเกิดให้กับเพื่อนซี้คนสนิท แหวนแหวนปวริศาโดยสาวอั้มได้หย่อนภาพเช็คอินที่แลนด์มาร์คใหญ่ใจกลางเมือง พร้อมกับแนบแคปชั่นระบุสถานะ นักท่องเที่ยวเป็นอีกหนึ่งลุคชิลๆเรียบง่ายเรียบง่ายแต่บอกเลยว่าดีกรีความแซ่บของตัวแม่ยังยืนหนึ่งชุดยาวปิดถึงตาตุ่ม แต่ช่วงบนแหวกอกลึกขยี้ตาโพสท่าสับๆสมเป็นมืออาชีพสุดๆก่อนหน้านี้ หลังจากที่เลิกลาปิดฉากรัก 5 ปี กับไฮโซพกประธานวงพรประภาไปแล้วนั้นล่าสุด นางเอกซุปตาสาวอั้ม พัชราภาชัยเชื้อ ก็ถูกจับตา มองเรื่องความรักอีกครั้งเมื่ออินสตาแกรมของไฮโซนินชนิน นักธุรกิจผู้นำเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าในอุตสาหกรรม และเป็นเจ้าของโรงแรมดังในพัทยาได้ออกมาโพสต์ภาพคู่แนบชิดกับ อั้ม พัชราภาขณะไปดินเนอร์โอมากาเสสุดหรูด้วยกัน พร้อมแก๊งเพื่อนเมื่อช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมา หลังจากที่มีหลายคนโฟกัสหนุ่มข้างกายของซุปตาอั้ม พัชราภา ชัยเชื้อ ที่มีภาพดินเนอร์สุดหรูกับกลุ่มเพื่อนและหนึ่งในนั้นมีไฮโซนินชนิน นักธุรกิจและเจ้าของกิจการโรงแรมชื่อดังร่วมเฟรมด้วยเมื่อช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา จนทำเอาแฟนคลับลุ้นว่าจะเป็นรักครั้งใหม่หรือเปล่า นอกจากนี้ก็มีหลายคนถึงกับกรี๊ดและพากันเชียร์ทำนองว่าเชียร์เลยค่ะคุณนิน แฟนใหม่ พี่อั้มหรือคะ อะยังไง น่ารักทั้งคู่เลยคะจิ้น ยังไงน่ารักพี่อั้มมากค่ะเป็นต้นอั้ม พัชราภา ได้โพสต์ภาพคู่ไฮโซนิน อีกครั้งลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่น ขอบคุณคณินดูแลพวกเราดีมาก เลย UPATTAYA งานนี้ทำแฟนๆที่เห็นภาพพากันกรี๊ดหนักและบอกว่าเปิดตัวเถอะ บ้างก็บอกว่าลงแบบนี้แปลว่าเปิดตัวไหม และอื่นๆ ซึ่งเรื่องนี้ก็คงต้องรอสาวอั้มออกมาอัปเดตด้วยตัวเองอีกทีดีกว่าว่าหนุ่มนิน ตอนนี้ใช่สถานะคนพิเศษหรือไม่